สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะค่ะ
นี้นะ
หลังจากฝนหยุดตกแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาทำกับข้าวกินกันค่ะนะคะ
อันนี้
พ่อก็คือตอนเย็นก็ไปอีกแล้วจ้า พ่อก็คือเป็นคนที่หาผึ้งหมานมาก
ภาษา
อีสานเอิ้นว่าหามิมจ้า พ่อก็คือหามิมก็คือหาผึ้งเก่งมากเลยนะคะ ไปทุกวันก็ได้ทุกวันค่ะชิ้นนะคะ
นี่ก็เป็นลูกชิ้น
เป็นลูกชิ้นหมูค่ะ ว่าจะมาทอดลูกชิ้นหมูด้วยนะคะวันนี้คิดว่าพ่อกับแม่ซื้อลูกชิ้นหมูว่าจะมาทำก๋วยเตี๋ยวสุดท้ายไม่ได้ทำค่ะ
แรกนะคะ
หนูก็เลยไปต้มใส่มาม่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
นี่
ไม่รู้ว่าภาษาไทยนั้นเรียกว่าอะไร แต่ภาษาอีสานเรียกว่าปลาจ่อมค่ะ ปลาสมปลาน้อย เออ สมปลาน้อย แล้วก็ภาษาไทยน่าจะปลาไทย
ในจอม
อันไหนอีสานไม่รู้นะคะ เรียกมั่วไปหมดเลยค่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์นะคะ บ้านหนูก็เรียกสมปลาน้อย บางบ้านก็เรียกปลาคอก
ปลาลูกจอม
<laughs> อะไรคือปลาลูกคอก ตอนแรกก็ไม่รู้จักค่ะ ก็เลยถามแม่กับพ่อว่าอะไรคือปลาลูกคอกก็คือปลาคอน้อยค่ะ
ลูกคอก
ก็คือปลาช่อนเล็กนะคะ
ต้มปลาน้อยนะคะ
ก็คือพ่อเป็นคนทำเองเลยค่ะ พ่อทำเองนะคะ พ่อทำเป็นค่ะได้ที่แล้วนะคะ
มันก็ได้
คือมันสามารถเอาไปกินได้นะคะ ก็เลยเอาไปแจกแจกป้าๆพี่ๆน้องๆนะคะทั้งหลายนะคะ
แกงย่าๆอะไร
<laughs> เอาไปแจกทางบ้านสิงไคแล้วก็บอกให้ลุงตุ๋ยเอามาให้ไปบ้านตอนก่อยด้วยค่ะทอดเสร็จแล้วก็ใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำมันนะคะ
แล้วนะคะ
เสร็จแล้วก็มาทอดลูกชิ้นต่อค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วทอดลูกชิ้นต่อ เออทอดลูกชิ้นก่อนนะคะอย่าทอดลูกชิ้นก็ทอดเยอะด้วยนะคะ
นะคะเพิ่งเสร็จ
แต่ว่าหิวนะคะ เดินไปเดินมาจับกินนะคะ สุดท้ายได้มาทอดใหม่อีกรอบค่ะ เพราะว่ากินหมดจะแล้ว กินหมดแล้ว กินหมดเกือบแล้วสรุปมันแปลว่ากินจะหมดแล้วค่ะ พูดไม่ถูกก็ต้องพลิกไปพลิกมานะคะ
ก็ต้องคำ
เดี๋ยวติดกระทะค่ะ เคล็ดลับถ้าไม่อยากให้ติดกระทะกระเทียกระทะล้างใหม่นะคะ ก็ให้ใช้แป้งข้าวโพดนะคะ หรือแป้งสาลีแป้งอะไรก็ได้ค่ะ ยกเว้นแป้งทาผิวแป้งโรยไปที่กระทะนะคะ
แค่
ก่อนที่จะตั้งน้ำมันเด้อ ไม่งั้นมันก็จะสุกกันเป็นก้อนนะคะ คนๆๆให้มันเข้าแตกละลายกับน้ำมันค่ะ เวลานั้นก็จะได้ไม่เป็นก้อนนะ เวลาทอดไก่หรือว่าทอดไข่ไปทำดูได้ค่ะ
ก็จะมาหั่นมะละกอ
สับมะละกอ สับบักหุ่งนะคะ โอ้ยอีกแล้ว กินตำบักหุ่งอีกแล้ว แต่ว่าชอบนะคะ ไม่เบื่อด้วย
ว่าเป็นอะไรนะ
ไม่เบื่อนะคะ รู้แค่ว่าชอบกินมาก เมนูแบบเผ็ดๆส้มตำอย่างเงี้ยอร่อยมากค่ะส้มตำก็จะมาเว้าพื้นนะคะ
พูดถึงส้ม
ถ้าไม่เว้าพื้นไม่ใช่หนูนะ เราต้องเว้าพื้นชาวบ้าน ไม่ใช่เว้าพื้นบ้านตัวเองไม่ได้นะคะ
อื่นไม่ได้
เพราะว่าคนอื่นเขาดีหมดค่ะ เราจะไปว่าเขาไม่ได้น้องนะคะ
พูดเรื่อง
น้องตอนนี้ก็อยู่ประถมต้นแล้วค่ะ น้องกินส้มตำไม่เป็นนะคะคือโตมาจะกินไหมคะ
รู้ว่าไม่กินเลย
พวกเมนูส้มตำ พวกเมนูแจ่ว เมนูป่น เมนูอาหารอีสาน แกงหน่อไม้ แกงอะไร พวกนี้น้องไม่กินนะคะ น้องกินแต่พวกอาหารที่อาหารพวกนี้นะคะ
มีอย่างอื่นอ่ะ
บางครั้งน้องก็ให้ทอดไข่ดาวต้มมาม่าอะไรให้นะคะ หรือว่ากินอย่างอื่นค่ะ เพราะว่าน้องไม่กินอะไรตอนที่แม่ตำส้มตำนะคะ
ตอนนั้นแบบนี้เลย
น้องก็เดินมาแล้วรู้ไหมนะคะ น้องพูดว่ายังไงนะคะ ตอนที่หนูชวนบอกว่ากินส้มตำไหมเอี่ยเหม็นปลาร้า
พูดว่า
<laughs> โอ้ยหัวสิวะคืนแม่ก็ถือปลาร้านะคะ
ที่แม่ได้ยิน
จะไปให้น้องดมเลยค่ะ น้องมันก็ทำสีหน้างึกๆงอๆใส่นะคะตำบ่อยนะคะ
เราตำส้ม
เรื่องนี้ก็เกิดได้สักพักแล้วนะคะ แต่ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แต่ตอนนี้น้องก็ยังไม่กินส้มตำเหมือนเดิมค่ะ
แล้วนะคะ
เมนูส้มตำวันนี้ค่ะของโปรดนะคะ น้ำปลาร้า นัวๆกินจนนัว กินจนคนนัวอะไรนะคะ
รู้ว่าเป็น
พ่อชอบให้ทำสูตรนี้นะคะ ถ้าแม่ทำก็พ่อก็จะบอกให้แม่ใส่ตามนี้ ถ้าพ่อทำพ่อก็จะชอบใส่แบบพวกมะขามเปียก พวกบักอะไร
พวกเขือ
พวกผักต่างๆนะคะ พวกบักกอกชอบใส่มากเลย ไม่รู้ว่ากินหรือไม่กินนะคะ แต่พ่อก็ชอบเพราะความเจ้มจนหรือเปล่า
จะเป็นให้ใส่
น่าจะเป็นเพราะความเจ้มจนหรือเปล่านะ
จนเปล่า
เข้มข้นค่ะ เป็นเพราะความเข้มข้นขูดหน่อไม้ไว้นะคะ
นี่ก็คือโค้
เดี๋ยวจะไปต้มกับน้ำย่านางที่คั้นไว้ค่ะ เอาไว้ซุป เอาไว้หมก เอาไว้ทำอะไรก็ทำเถอะ มันทำได้หลายอย่างแกงก็ได้นะคะไม้ไปต้มหรือไปเผานะคะ
การเอาหน่อ
เสร็จแล้วก็เอาส้อมนะคะ ขูดๆแบบนี้นะคะ หนูก็เคยทำให้แม่ค่ะ ปวดมือมาก <laughs> แล้วก็เอามีดนะคะ ปาดออกปาดออกให้มันเป็นเส้นฝอยๆแบบนี้เส้นแบบนี้ไม่นิยมเอาไปแกงนะคะ
ทำเป็น
เป็นแกงจะชอบแบบหั่นฝานๆนะคะ ทำเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ก็ต้องขูดออกเพื่อที่ขูดไปไหน โอ๊ย ไม่ใช่ ก็คือถ้าหั่นเป็นแบบนี้นะคะ จะเอาไปทำเป็นซุป
บางคนอาจจะไป
ทำเป็นหมกนะคะ เหมือนกับบ้านหนูบางครั้งก็ไปทำเป็นหมกเหมือนกันว่าพ่อจะกินก่อนหรือว่าจะทำก่อน
ไม่รู้ค่ะ
แต่สุดท้ายนะคะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะ ต้องกินก่อนนะคะค่อยทำก็มีปลาเหลือด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ก็
ปลานึ่งเมื่อเช้าค่ะ ตอนเที่ยงแม่กับพ่อไม่อยู่นะคะ หนูก็ไม่ได้กินเมนูอยู่ที่บ้านค่ะ น้องก็กินทอดไข่นะคะ ดังนั้นก็เลยเหลือปลาค่ะ ก็เลยมากินต่อค่ะ อร่อยมากค่ะวันนี้